รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาเจอผมท็อปแนเซกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมขอเกาะกระแสฟุตบอลยูโรกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้เป็นบุคคลในตำนานฟุตบอลไทยครับ และเขาคือคนไทยคนแรกที่ได้ไปค้าแข้งที่สโมสรดังที่ยุโรป เขาคือคุณวิทยา เลาหกุลครับ เรามาตามเรื่องราวที่น่าสนใจของเขากันเลยครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ด้วยเลนส์ตระกูล EF กว่า 60 รุ่นจาก Canon
ฟุตบอลบ้านเราเราไม่ค่อยไปได้ถึงไหนครับตกรอบแรกทุกทีอะ เพราะว่าเราไม่มีการวิเคราะห์ประเมินว่าบกพร่องตรงไหนมันตกรอบเพราะอะไรเราแพ้เพราะอะไร เพราะนั้นตรงนี้ถ้ามันไม่มีก็ไม่รู้ไงว่าเราอยู่ตรงไหนถ้าไม่รู้ตรงไหนจะไปไหนได้ยังไงครับ
โค้ชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โค้ชครับก่อนอื่นถามก่อนดีกว่าว่าตอนนี้โค้ชทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ทำหลายอย่างเป็นประธานพัฒนาเทคนิค
ครับ
ของสมาคมกีฬาชลบุรี
ครับ
แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมชลบุรี
ครั้งแรกที่ฟุตบอลเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยคือเมื่อไหร่อะฮะ
ผมเริ่มอายุ7 ขวบตอนเด็กๆผมบ้าฟุตบอลแม่ผมจะโมโหมากนะ
ทำไมฮะ
คือแถวละแวกบ้านเนี่ยคือดอกไม้มันพังหมดครับแบบประตูเนี่ยตั้งบอลปุ๊บจะเตะเข้าประตูบ้าน
ฮะ
ชิ่งโน่นชิ่งนี่ให้เข้าประตูถ้าไม่เข้าไม่เลิกครับผม อันนั้นก็โดนด่าหมดที่บ้านมีพี่น้อง15 คน
โอ้เกือบทำทีมฟุตบอลได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับพี่ๆเขาเล่นบอลหมดครับสมัยก่อนที่จังหวัดลำพูนเนี่ยส่งฟุตบอลเยาวชนก็จะมีการประกาศว่าผู้รักษาประตูเลาหกุลกองหน้าเลาหกุลกองกลางเลาหกุลปีกซ้ายปีกขวาเลาหกุลซึ่งคนดูเข้ามาเขาคือหากันมาก
ฮะ
ผมชอบฟุตบอลมากก่อนไปโรงเรียนเตะบอลก่อน
อืม
คือพี่ๆน้องๆเขาไปโรงเรียนดีๆกัน
อืม
คือต้องนั่งรถไปไกลๆอ่ะแต่ผมเอาข้างบ้านนะครับซ้อมบอลก่อนแล้วเดินไป
อืม เราจะได้มีเวลามากขึ้นในการซ้อมบอลของเราตอนเช้าและตอนเย็น
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับไม่ต้องไปเสียเวลานั่งรถ สมัยก่อนที่บ้านไม่มีทีวีพอไม่มีทีวีปุ๊บก็วิ่งไปบ้านหลังโน้นหลังนี้หลังโน้นเขาก็จะดูหนังดูละครไม่มีใครดูบอลนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องวิ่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 งไปหลายกิโลวิ่ง
วิ่งหาบ้านไหนที่ดู
ที่จะดูบอล จะไปดูได้คือที่สถานีตำรวจดูเนี่ยเราก็จะมีกระดาษอันนึงดูเขาก็จดผมเป็นคนศึกษาเห็นทีมชาติเล่นเราก็จะดูใครเก่งที่สุดเราก็เอาจุดเด่นเข้ามาเป็นของเรา
เด็กขนาดนั้นเริ่มจดแล้วครับไม่ดูเอามันเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่ คือในต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีบอลยุวชนเยาวชน
ครับ
ผมก็เป็นหัวโจกก็คือรวมทีมตั้งทีมฟุตบอลเอง
อืม
แล้วก็ไปขอตังค์ตามโรงเลื่อย
ครับ
ให้ขอสปอนเซอร์เสื้ออย่างเงี้ยครับ
ขอสปอนเซอร์ ครับ
ก็ทำมาตั้งแต่เด็กๆครับแล้วก็จะได้แชมป์ตลอด เป้าหมายของผมก็คืออยากเป็นนักบอลอาชีพคือใฝ่ฝันมาตั้งเด็กๆแต่ว่าก่อนจะไปเป็นอาชีพเนี่ยมันต้องติดทีมชาติก่อนพออายุ15-16เนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยไปเตะที่เชียงใหม่ผมนั่งรถจากบ้านเนี่ยจากลำพูนเนี่ยไปดูที่เชียงใหม่ไปนั่งดูโอ้คนดูเยอะมาก
ครับ อืม
เราดูเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ดูเราเก่งกว่าทีมชาติ
ตอบเลยในใจเลยว่าฉันเนี่ยเก่งกว่าทีมชาตินี้แน่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับก็เลยเขียนจดหมายมาถึงโค้ชทีมชาติเลย
ๆครับ
บอกขอมาคัดทีมชาติ เขาก็ตอบจดหมายไปให้เลยว่าอ้าวมาคัดได้ที่กรุงเทพ
เขาก็ตอบมาด้วย
เมื่อก่อนกินแต่ข้าวเหนียวครับมากรุงเทพกินข้าวเจ้า
อ่ะฮะ
แล้วไปซ้อมบอลมันเหมือนไม่มีแรงรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่เราอะครับ
เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
มันมีความรู้สึกแบบนั้นครับ
อ่า
กลับบ้านนะ
กลับบ้านนี่เท่ากับว่าเรายอมแพ้แล้วนะ
ใช่กลับบ้านครับกลับบ้านคือพอกลับบ้านปุ๊บก็ขอมาแก้ตัวใหม่พอดีโค้ชเขาก็ให้แก้ตัวครับ
อืม
เราก็เลยรู้ว่า กรุงเทพมันก็มีข้าวเหนียวกินคือมันคงเป็นเรื่องของ ความฝังจิตฝังใจมากกว่า
แล้วทีนี้เป็นตัวเองแล้วยังครับพอเรามีข้าวเหนียวเข้าไปเนี่ย
ครับก็ไปเล่นๆเนี่ยเพื่อนๆที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ย
เออ เออ
เขาบอกว่าผมเล่นเก่งมากก็คงเป็นเรื่องทักษะเบสิกที่ผมฝึกมาเองเนี่ยจนแน่นมากผมเป็นกองกลางที่ชอบวิ่งมากก็เลยเคยเล่นกองกลางมาตลอดเวลาจับบอลส่งบอลอะไรเนี่ยผมส่งลูกบอลแบบไม่มีหมุนอะไรพุ่งลูกบอลจะพุ่งไปตรงดิ่งเลยเปี้ยงเนี่ย
ครับ อืม
เปี้ยงเปี้ยงเนี่ยมันเลยเป็นจุดเด่นของเราไงคือไอ้สิ่งนี้ทำให้ผมติดทีมชาติครับพออายุ 16-17 ก็ติดทีมชาติแล้วครับเขาเรียกชุดนักเรียนไทยได้แชมป์ครั้งแรกก็คือที่ไต้หวัน ทีมชาติไทยเนี่ยไปแข่งที่เมอร์เดกาที่มาเลเซียเจอทีมชาติญี่ปุ่นพอดี
ครับ
ปรากฏว่าญี่ปุ่นยิงเราไป 2-0 แล้วมีฟรีคิกในทีมมีคนเตะฟรีคิกเก่งมากแต่วันนั้นเขาไม่เตะครับผมก็เลยหยิบบอลมาเตะเอง มันมีกำแพงยืน 5-6 คนเนี่ยผมก็เตะเฉียวหูคนที่สูงที่สุดในกำแพงครับเข้าไป
ครับ ผ่านเขา เออ
เป็น 1-2 แล้วมีฟรีคิกใกล้ๆบริเวณนั้นอีก
อีกครั้งหนึ่ง
ครับไม่มีใครเตะผมก็เตะอีก
โอเค
ก็เตะเหมือนเดิมเข้าไปอีกเฉียวคนนี้ครับ
คนเดิมเนี่ยเพราะมันสูงสุด
คนเดิมมันเข้าไปหลังจากนั้นคือคนนี้ มาชวนผมไปเล่นที่ญี่ปุ่น เกมแรกที่ได้ลงเล่นของเฮอร์ธาเบอร์ลินเนี่ยคนดูกดดันนี่แย่มากพอเล่นไปแล้วส่งเสียปั๊บกลับประเทศไทยไปเลยอย่างเงี้ยเอารองเท้ามานี่เอาไปให้เมียแกมาใส่ลงเล่นแทนเงี้ยโอ้โห